บรรยากาศก็คึกคักเหมือนเดิม
ก็คึกคักครับแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่ามันมีเอ่อ พี่ๆสื่อมวลชนเยอะใช่ไหมครับแล้วก็มีแฟนๆของน้องๆหลายๆด้อมเยอะ แต่ว่าวันนี้ดีใจมากกว่านะครับที่คนมาเยอะแล้วก็ เอ่อ มาช่วยกันบริจาคเงินนะครับ
อืม
เพื่อ donate ให้กับน้องๆ ทุกจังหวัดนะครับที่ขาดแคลน
อืมทุกงานการกุศลเราจะเห็นพี่เป๊กเยอะมากงาน charity ต่างๆคือเราเลือกอยากทำงานอะไรแนวนี้เลยเหรอ
ก็เป็นมันแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบ นำพามาให้เราอะครับ
เป็นสะพานบุญ
เป็นสะพานบุญด้วยครับคือแต่เป็นทีมงานก็คือนำพามาให้เราได้รู้จัก แบบได้รับแบบนี้นะครับเพราะผมก็ชอบอยากที่จะทำบุญช่วยเหลือด้วย
แล้วงานเพลงงานอย่างอื่นล่ะคะแฟนๆก็ฝากมาหาแบบอื่นๆอย่างอื่นเยอะ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ยุ่งมากเลยครับกับเอ่อ
เรื่อง TikTok
อัลบั้มใหม่
อ๋อ อัลบั้มใหม่
นึกว่ายุ่งว่างงานเรื่อง TikTok
อัลบั้มค่ะอัลบั้ม
อัลบั้มครับอัลบั้มครับ ก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตอัลบั้ม
อ่า
ปีนี้
คนเลยใช่ไหมพี่เป๊ก
ก็ปีนี้เดี๋ยวออกอัลบั้มแล้วมีคอนเสิร์ต
อ่า
คอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตที่เตรียมไว้สถานที่อะไรมองไว้ยังไงบ้างคะ
เรียบร้อยหมดแล้ว
อ่า
บอกได้ไหมคะพอจะ
เตรียมแถลง
เออแง้ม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 
ยังไม่ ยังไม่ได้ครับ
เออ
แต่ว่าจริงๆอยากบอกครับก็ประมาณสิงหา
เออ
อันนี้เป็น
แต่ว่าใหญ่กว่าเดิมไหมพี่เป๊ก
ไม่ใหญ่ครับเพราะว่าเราอยากทำได้แบบอบอุ่นอบอุ่นนะครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องจัดหลายรอบนะพี่เป๊ก
อืม
ก็ไม่แน่ใจครับก็ดูลองดูที่ว่าแฟนๆจะโอเคกับกี่รอบอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้จัดด้วยความคิดถึงนะคะเพราะว่าหลายคนก็คิดถึงเราเป็นเป๊กอะไรเงี้ย
ใช่ครับเพราะว่านานแล้วที่ไม่ได้มีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับก็อยากที่จะ แบบว่า มีอะไรที่แบบ เอ่อ อยากโชว์แฟนๆแล้ว
ห่างจากรอบก่อนกี่ปีพี่เป๊กค่ะ
สามปี
โอ้
สามเนาะ
อันนี้
เออ
มองว่ามันเป็นธีมยังไงอะไรวางไว้ยังไงบ้าง
เอาแง้ม
ยังไม่แน่ใจยังเพราะว่ากำลังประชุมกันอยู่นะครับ
เออ อ๋อยังไม่ได้ขอ
เราตื่นเต้นไหมคะที่จะได้มาเล่น
ตื่นตื่นเต้นมากครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือ ทำการบ้านทุกคืนอย่างหนักนะครับ
อืมแต่ว่าเห็นแบบ reunion แบบเป็กออฟไอบ่อย
เออ
หลายคนก็เลยแบบเดาคาดการณ์ guess บอกพี่เป๊กว่าจะเออจะต้องกลับมารวมตัวหรือเปล่าบนเวทีใหญ่อะไรเงี้ย
ไม่น่าครับ
เจอกันแล้วเราไม่สวย
ปฏิเสธตรงนี้เลย
ไม่น่ามีนะเพราะว่าเพิ่งขึ้นไปกับไอซ์มากันมาครับ
อ๋อ
เพราะเคยเอาปีที่แล้วสองปีที่แล้วมีคอนเสิร์ตไปออฟไอซ์กันมาแล้วครับไม่น่าต้องขึ้นอีกอะครับ
เออ
แต่บรรยากาศ
คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆอยากขึ้นก็ไม่ให้ขึ้นเหรอพี่เป๊ก
เอาถ้าอยากขึ้นขึ้นได้ครับแต่ว่าไม่น่ามีแล้วอะครับ
เออ
<laughs>
แต่แต่ว่าก็เดี๋ยวรอรอเร็วๆนี้อยู่
อืมเร็วๆนี้น่าจะทราบว่าอืมเอ่อคอนเสิร์ตจะเป็นในแบบรูปแบบไหนนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเกิด เป็กออฟไอซ์ได้กลับมา reunion คงจะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของ เป็กออฟไอซ์นะครับ
ไปเลย
อันนี้อาจจะไม่ใช่เป็กออฟไอซ์เพราะเพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อสองปีที่แล้วเราคงจะมีอัลบั้มพิเศษด้วยกันนะครับที่เราคุยกันไว้นะครับ
เออ
ซึ่งจะเห็นในปีนี้ไหมคะอัลบั้มพิเศษหรือว่ารออัลบั้มพิเศษ
อ๋อน่าจะเป็นปีน่าจะเป็นถัดจากอัลบั้มเดี่ยวอะครับ
ซึ่งอัลบั้มเดี่ยวของเราปีนี้จะออกมาก่อนคอนเสิร์ตหรือว่า
อันนี้ อยู่ที่ความขยันของผมว่าบางที
เออ
อ้าวเมื่อกี้ต้องอยู่ต้องทำอัลบั้มอยู่
ผมไปบ้าง ใช่ครับช่วงนี้ก็คือก็คือแบบ ทำอัลบั้มอัลบั้มอย่างหนัก
อย่างแนวเพลงค่ะของเป๊กจะเป็นเป็นเป็นมีเต้นด้วยค่ะมีโยก
อ๋อ
อ่า
มีไม่เต้นแบบชุบชุบชุบช็อปนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าเต้นก็คือแบบ smooth smooth แล้วก็ อืมแบบ groove groove อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ยังมี step เต้นเหมือนเดิมไม่ทิ้งไป แน่นอน
move move
เพราะเดี๋ยวนี้ก็ซ้อมบ่อย
แต่ก็ยังมีแบบเออเห็นมีลงคลิปตรงคลิปเต้นเยอะนะคะพี่เป๊ก
เด็กมาที่ตรงนี้ต่อ
เป็นการแบบเคาะสนิม
อ๋อ
ทำความสนิทกับร่างกายทำความสนิทกับร่างกาย
ใช่ใช่
เกินวิชา
ใช่ครับ
เวลามาจอย TikTok เยอะๆแล้วเป็นไงบ้างคะได้ทำไวรัลไวรัล
ไม่ได้เล่นมัน
เออก็ลงแค่คลิปอะไรบ้างนิดหน่อย
ไม่ได้ ไม่ไม่ได้ลงครับ
ไม่ลงด้วยอันนั้นเป็นช่องแฟนคลับเหรอพี่เป๊ก
แฟนคลับ
ไม่มีครับ
มีช่องพี่เป๊กอยู่นะ
มีครับแต่ว่าไม่ได้ลงครับ
อ๋อ
ครับ
เจ้าตัวไม่
อ๋อแฟนคลับน่าจะดู
ครับ
แล้วคนก็ไปแชร์
แต่พี่เป๊กก็จอยกับโซเชียลใช่ไหมช่วงนี้ก็เห็นมีไลฟ์มีอะไร
ไม่ อ๋อเพิ่งไลฟ์เมื่อวานครับ
เออ
เพราะว่า นานๆทีจะไลฟ์ครับเพราะว่าบางทีถ้ารู้สึกสบายใจถึงจะไลฟ์ครับ เพราะว่าบางทีผมไม่ชอบ
อ๋อ
ที่จะว่ารู้สึกว่า กดดันแล้วถึงจะแบบ
เออ
เวลาที่เรากดดันแล้วเราจะไลฟ์อะไรเงี้ยผมรู้สึก ถ้าอึดอัดแล้วไลฟ์เรา
มันไม่สนุก
ไม่สนุกครับต้องรู้สึก tipsy นิดหน่อย
อ่า
มึนๆนะ
feel ไหน feel ไหน feel ไหนมีแบบอยากไหนมึนมึนจากอะไรพี่
อยากสบายสบาย
มึนๆมึนๆอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็เลย
เป๊ก กึ่มกึ่มนะคะ
เวลาแก้แรงนิดหน่อย
อะไรนะ
เวลาแก้แรงนิดหน่อย
เออ
มึนๆแบบเออกำลังสนุกอะไรเงี้ยครับ
พอเลือดเออ พอเลือดมันเริ่มสูบฉีดเริ่มมัน feel feel มันมา
ใช่ครับ
อ่ะถามเรื่องวันเกิดเด็กยูนิดนึงค่ะพี่เป๊กขา เป็นยังไงคะพี่เห็นซื้อลำโพงให้อ่ะ
มาแชร์
อ๋อครับ เป็นอ่าลำโพงที่เป็น ลำโพงที่ผมชอบมากๆนะครับ
เออ
ของเป็นยี่ห้อโปรดของผมและคุณพ่อมาชาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
ค่ะอันนี้คือคุณพ่ออยากอยากจะมีเพิ่มหรืออะไรยังไงหรือ
เขามีเยอะมากนะครับครับแต่เขายังไม่มีทุกรุ่นครับผมก็ซื้อครับ
เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ท่านไม่มี
ใช่ครับแล้วก็ ก็ซื้อเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
แต่เพราะว่าปกติก็จะซื้อลำโพงให้คุณพ่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็คือถ้าเกิดรุ่นไหนเห็นรุ่นไหนก็คืออยาก อยากได้ก็ซื้อ
จริงๆที่บ้านมีเยอะไหมคะ
มีเยอะมากครับก็แจกเพื่อนเรื่อยๆ
อย่างนี้แต่ว่าเรียกเรียกว่าสะสมก็ได้ไหมพี่เป็ก
เรียกว่า ไม่สะสมครับเรียกว่าซื้อมาแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนชอบก็ให้เพื่อน
อ๋อซื้อมาแจก
ก็ไม่ขนาดแจกเพื่อนบอกเอออันนี้สวยยืมหน่อยครับแต่ว่าไม่คือ
อ่า ก็คือ
อ๋อยืม
เพื่อนเอาไปเลย
อ่ะเดี๋ยวรอดู
จ้า
ไหมคะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่
โอเคไหม
เนี่ยฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับพี่ๆทุกคนนะครับเพราะว่า
เป็ก
วันสิงหาสิงหาเอ่อ
สิงหา
สิงหาใช่ไหมคะ
สิงหาครับเมียรบกวนพี่ๆช่วยโปรโมทให้ด้วยนะครับคอนเสิร์ตพี่มาด้วยนะครับ
ได้เลย
อันนี้เป็น insert นิดนึง
เดียว
คอนเสิร์ตเดียว
พี่เป็กขอบคุณนะคะ